จับรางวัลใช่ไหมแม่หน่อย
ใช่ค่ะ
โอ้ มีตักไข่ปลาด้วยครับ
ของ ของพ่อฮักมังสโลปิงปิง
นี่ บุญหลายสายยาวเนาะ เพื่องานนี้โดยเฉพาะ
เพื่องานนี้เลยเฉพาะลาล่วงหน้าไว้2
มาเอาบุญเนาะ
เดือน เพราะว่ามันแลกเวรยากไงพยาบาล
ดีแต่ว่ามีหมอลำเนาะ <laughs> ยังโชว์
อู้แต่แรกว่าแม่นสิบ่มีอู้จังได๋ก็ไปเพราะว่าอยากมาบ้านอีหลา
เออ แม่น
สวัสดีค่ะพี่น้อง FC ของอีหลาอุ๋งอิง FC ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงและก็ทุกๆท่านที่ได้เข้ามารับชมคลิปนี้ค่ะ ค่ะสถานที่ที่ใช้ในการตั้งกองกฐินเนาะค่ะพี่น้องและใช้ในการประกอบพิธีก็คือประลัมพิธีเนาะค่ะพี่น้องค่ะใช้ในการประกอบพิธีที่จะเฮ็ดกฐินอยู่บ้านอีหลาอุ๋งอิงค่ะมื้อนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะพี่น้องสวยงามค่ะเมื่อวานป้าแขกไปถึงบ้านอีหลาประมาณบ่ายโมงค่ะพี่น้องหลายๆอย่างในประลัมพิธีนี่ก็ยังบ่ได้แล้วค่ะการตั้งบริวารกฐินนี่ก็ยังบ่เรียบร้อยค่ะก็ยังมีการยกกล้วยที่ผูกแล้วลงยกบักพร้าวที่ผูกแล้วลงอยู่ค่ะพี่น้องยังมีการเคลื่อนย้ายเพื่อความเหมาะสมอยู่ค่ะแต่เช้านี้เรียบร้อยสวยงามเนาะค่ะรวมกับทั้งพื้นน้ำค่ะพี่น้องพื้นที่เพิ่นได้ปูค่ะพี่น้องปูที่ผ้าสีเขียวๆนั่นเนาะค่ะพี่น้องเรียบร้อยเมื่อวานนี่ก็ยังบ่ได้ปูค่ะที่อยู่ตรงหน้าบ้านของยีหลาบ่ได้ปูมื้อนี้ก็ปูเรียบร้อยสวยงามจากที่เห็นคลิปจากของพ่อการชัยเนาะค่ะที่หลวงลุงเพิ่นมาอำนวยการเมื่อวานนี้เมื่อวานค่ำๆหลังจากที่ป้าแขกกลับมาแล้วหลวงลุงก็ไปอำนวยการอีกเทื่อนึงค่ะพี่น้องเช้านี้เรียบร้อยสวยงามค่ะสมบูรณ์เรียบร้อยค่ะค่ะพี่น้อง ค่ะส่วนมื้อเช้านี้เนาะค่ะก็มีพ่อๆแม่ๆ FC ค่ะเดินทางมาจากทางไกลแล้วเนาะค่ะค่ะมื้อเช้านี้ก็เห็นกลุ่มมังสรุปปิงปิงของอีหลาเนาะค่ะที่พ่อๆแม่ๆเดินทางมาจากกรุงเทพค่ะพี่น้องพร้อมทั้งของที่จะมาจับรางวัลค่ะมีการตักปลาเนาะค่ะพี่น้องค่ะมื้อแลงนี่เพิ่นคาดว่าจะมีการตักปลาเพราะว่ามีการตักปลาตักไข่เนาะค่ะพี่น้องค่ะตักไข่เพื่อที่จะเฮ็ดบุญค่ะพี่น้องค่ะได้เงินรายได้ก็ไปเฮ็ดบุญต่ออีกเทื่อนึงเนาะค่ะเพิ่นก็ได้ของรางวัลที่จะมาร่วมในการจับฉลากตรงนี้ค่ะพี่น้องมากมายเลยค่ะมาฮอดแต่เช้าเลยค่ะพี่น้องกลุ่มมังสโลปิงปิงนี่เนาะค่ะพี่น้องค่ะมีแม่ FC ท่านหนึ่งค่ะเพิ่นเป็นพยาบาลอยู่โรงพยาบาลศิริราชค่ะพี่น้องเพิ่นเปลี่ยนเวรไปตั้งแต่2 เดือนที่แล้วเพื่อที่จะอยากมาฟังลำเพื่อที่จะอยากมาเยี่ยมบ้านลูกสาวเพิ่นมาเห็นบ้านลูกสาวเทื่อแรกเพิ่นมีความรู้สึกจังไดเดี๋ยวไปฟังความรู้สึกเพิ่นเนาะค่ะ
เพื่องานนี้โดยเฉพาะ
เพื่องานนี้เลยเฉพาะลาล่วงหน้าไว้2
มาเอาบุญเนาะ
เดือน เพราะว่ามันแลกเวรยากไงพยาบาล
ดีแต่ว่ามีหมอลำเนาะ <laughs> ยังโชว์
อู้แต่แรกว่าแม่นสิบ่มีอู้จังได๋ก็ไปเพราะว่าอยากมาบ้านอีหลา
เออ แม่น
บ่เคยได้เบิ่งหมอลำข้อยเป็นคนบ่เบิ่งบ่
ครั้งแรกบ่ครับที่มา ครั้งแรกบ่ที่มา ครั้งแรกบ่ที่มา
เออ
เป็นจังได
โอ้ขนลุก
เขาไปทางไหนแฮงสิคนลุก
โอ้ยขนลุกเลยพอกันพูด
ครั้งแรกที่มาเนาะ
ยากๆเลย ครั้งแรกที่มา เป็นคนที่บ่เคยเบิ่งสิ่งเหล่านี้
เอา
เห็นแล้วขนหัวลุกเลยอีหล่ะ
บุญหลายสายยาว
เออ ว่าโอ้ยอีหล่าเอ้ยให้ได้เบิ่งหมอลำได้เด้อจังได๋ก็ได้บ่ได้เบิ่ง
เออได้เบิ่งพร้อมได้เบิ่งฮอดสองวงพร้อม
FC ของอีหลานี่ก็มีทุกอาชีพอีหลีเนาะค่ะพี่น้องค่ะก่อนหน้านั้นก็มีกลุ่มคุณพ่อตำรวจเนาะค่ะพี่น้องที่พ่อการใช้เอิ้นเพิ่นจิตประจันบานค่ะถ้าเพิ่นอยู่ไกลเพิ่นก็จะมาให้กำลังใจลูกสาวตลอดเลยค่ะพี่น้องเพิ่นก็เป็นตาฮักดีค่ะส่วนมื้อเช้านี่มันในกลุ่มมังสโลปิ๊งปิ๊งก็เป็นพยาบาลเนาะค่ะพี่น้องเพิ่นบอกว่าเพิ่นเปลี่ยนเวรไว้ตั้ง2 เดือนแล้วค่ะพี่น้องกว่าจะได้มาบ้านลูกสาวเนาะค่ะเพื่อจะมาเห็นบ้านลูกสาวจริงๆแล้วก็ได้มาฟังลำจริงๆค่ะพี่น้องค่ะดีใจนำเพิ่นค่ะทุกคนค่ะมาเห็นบ้านนี่ล่ะก็บ่ผู้ใดที่บ่ตื่นเต้นเนาะค่ะป้าแขกก็คือพ่อเจ้าของไปเทื่อแรกก็ตื่นเต้นอย่างสุดเบี่ยงตื่นเต้นแต่ทางเข้าพี่ล่ะค่ะพี่น้องค่ะอันนี้เพิ่นก็ดีใจที่เพิ่นได้มาเนาะค่ะส่วนแม่หน่อยก็ลุกขึ้นมาต้อนรับพ่อๆแม่ๆ FC แต่เช้าเลยถ้าจะถามคักๆจักแม่หน่อยได้นอนจักชั่วโมงเนาะค่ะพี่น้องเผลอๆแทบจะบ่ได้นอนเลยค่ะพี่น้องค่ะนี่แหละเนาะค่ะพี่น้องบ่ว่างานอยู่บ้านไผก็ตามบ่ว่างานอีหยังก็ตามเนาะค่ะพี่น้อง เจ้าภาพนี่แทบจะบ่ได้พักผ่อนเลยค่ะเตรียมงานเนาะค่ะพี่น้องนอกจากเตรียมงานแล้วหลังจากนั้นก็ยังเตรียมต้อนรับพ่อๆแม่ๆเนาะค่ะพี่น้องเตรียมต้อนรับพี่ๆน้องๆค่ะที่จะมาซอยงานค่ะสำหรับแม่หน่อยนี่จะหนักกว่านั้นอยู่ค่ะพี่น้องเพราะว่าพ่อๆแม่ๆ FC ของอีหลานี่มีทั่วประเทศเลยค่ะพี่น้องค่ะเพิ่นสามารถเดินทางมาได้เพิ่นก็เดินทางมาเนาะค่ะอย่างแม่ FC ท่านนี้เนาะค่ะพี่น้องก็เปลี่ยนเวรไว้ตั้ง2 เดือนเพื่อที่จะเดินทางมาร่วมงานงานนี้เนาะค่ะพี่น้องค่ะแม่หน่อยนี่ก็จะยากอยู่ค่ะพี่น้องเพราะว่าช่วงนี้แม่หน่อยเท่ากับเป็น แม่งานคนเดียวเลยเนาะค่ะเพราะว่าพ่อเอกกับอีหลาอุ๋งอิ๋งก็ยังไปทำงานอยู่ค่ะพี่น้องค่ะอ่อนซ้อนเนาะค่ะพี่น้องอ่อนซ้อนในบุญบารมีของอีหลาอุ๋งอิ๋งอีหลีค่ะพี่น้องพ่อแม่แม่ FC บ่ว่าอยู่ไกลอยู่ไกลสามารถเดินทางไปได้ก็เดินทางไปค่ะนอกจากนั้นมื้อนี้เนาะค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้หลายๆคนค่ะพ่อแม่แม่ FC หลายๆคนพ่อแม่พี่น้องหลายๆคนของอีหลาอุ๋งอิ๋งของพ่อเอกแม่น้อยเนาะค่ะมื้อนี้ล่ะค่ะที่เพิ่นบ้านเฮาบอกว่าไปซอยงานเนาะค่ะพี่น้องค่ะผู้ใดมีอีหยังก็ติดไม้ติดมือไปซอยงานส่วนหลายเพิ่นจะมามื้อนี้กันค่ะพี่น้องค่ะส่วนหลายก็จะมามื้อนี้ก็อาจจะรับแขกมืดมื้อเลยล่ะเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะส่วนศิลปินพี่ๆน้องๆค่ะพี่น้องที่เคยอยู่วงหนึ่งนำกันเนาะค่ะพี่น้องตอนนี้ย้ายมาอยู่วงสองก็คือวงสาวน้อยลำเพลินโชว์ค่ะแต่ว่ามื้อนี้สาวน้อยลำเพลินโชว์บ่มีงานเนาะค่ะศิลปินหลายคนก็จะทยอยมาร่วมงานค่ะพี่น้องค่ะเท่าที่ฮู้ข่าวมาแล้ว ส่วนหนึ่งน่ะก็คือฮอตดีเนาะค่ะพระเอกฮอตดีกับนางเอกป๋อมแปมเดินทางมาแล้วค่ะพี่น้องเดินอยู่ช่วงนี้อยู่ในช่วงเดินทางค่ะเพื่อที่จะมาบ้านอีหลาเนาะค่ะบ๊ายบายนี่ก็จะมาถึงบ้านอีหลาแล้วค่ะรับรองได้เลยค่ะมื้อนี้ยูทูบเบอร์อยู่บ้านอีหลานี่เยอะแยะมากเลยค่ะพี่น้องทั้งกลุ่มมังสโลปิงปิงนี่ก็มีหลายคนเนาะค่ะแทบทุกคนเพิ่นก็ เป็นยูทูบเบอร์ค่ะพี่น้องพอการใช้เนาะค่ะหลักๆที่อยู่บ้านอีหลามาหลายมื้อแล้ว พระเอกฮอตดีอีกนางเอกป๋อมแปมอีกค่ะพี่น้องลุงปิยาอีกมื้อนี้ค่ะทั้งพ่อสร้างเนาะค่ะหน้า Channel อีกค่ะพี่น้องโอ้หลายคนมากเลยค่ะค่ะทั้งบ่าวตุ้ยเนาะค่ะที่เพิ่นเป็น ยูทูบเบอร์อยู่แล้วเนาะค่ะพี่น้องค่ะที่เพิ่นเป็นแอดมินหลักอยู่แล้วค่ะ มื้อนี้รับรองเลยค่ะว่าพ่อๆแม่ๆ FC ที่บ่ได้เดินทางไปเนาะค่ะจักสิเลือกเบิ่งของไผแน่ล่ะค่ะมื้อนี้บางคนอาจจะถึงก็เลือกบ่ถูกเลยค่ะพี่น้องบางคนนี่อาจจะบ่ได้พักได้ผ่อนเลยค่ะเบิ่งคลิปจักสิไล่เบิ่งคลิปของผู้ใดแน่เนาะค่ะ ค่ะมื้อนี้ส่วนทีมเวทีเนาะค่ะมื้อแลงนี่ใช้เวทีของสาวน้อยลำเพลินโชว์ค่ะพี่น้องเพิ่นก็ได้เดินทางมาฮอดมาถึงแล้วเนาะค่ะค่ะแม่หน่อยเองค่ะพี่น้องแม่หน่อยพ่อการชัยก็ได้เตรียมอาหารเตรียมกับข้าวเตรียมข้าวเตรียมน้ำไปให้เพิ่นแล้วเนาะค่ะพี่น้องค่ะเพิ่นก็จะตั้งอยู่ที่โรงเรียนค่ะพี่น้องโรงเรียนก็ใกล้ๆวัดนั่นล่ะค่ะมีถนนกั้นกลางแค่นั้นเองเนาะค่ะที่หม่องที่เพิ่นเคยจัดสถานที่กว้างขวางมาค่ะพ่อการชัยก็ได้ไปจุดธูปแล้วค่ะจุดธูปบอกเจ้าที่เจ้าทางแล้วขอให้ทุกสิ่งทุกอย่างราบรื่นปลอดโปร่งเนาะค่ะพี่น้องค่ะเพิ่นก็จะได้ตั้งเวทีกันล่วงหน้าค่ะพี่น้องตั้งเวทีไว้แต่มื้อนี้เลยค่ะมื้ออื่นก็จะสบายเลยค่ะพี่น้องมื้ออื่นก็บ่ต้องตั้งเวทีให้ยากเลยตั้งไว้เรียบร้อยแล้วแต่มื้อนี้ค่ะเพราะว่าสาวน้อยลำเพลินโชว์บ่มีงานทั้งมื้อนี้แล้วก็มื้ออื่นเนาะค่ะพี่น้องค่ะส่วนเวทีของสาวน้อยเพชรบ้านแพงอยู่ไกลมากค่ะพี่น้องบ่สามารถที่จะเดินทางมาทันหรอกค่ะพี่น้องเพราะว่ามันอยู่ไกลแฮงก็เลยใช้เวทีของสาวน้อยลำเพลินโชว์อยู่ไกลๆแต่ก็บ่มีปัญหาหยังเนาะค่ะพี่น้องเพราะว่าเวทีแสงสีเสียงมาตรฐานเดียวกันหมดเลยค่ะแต่ว่านักแสดงหรือศิลปินทั้งหมดนี่เป็นของสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะพี่น้องหลังจากที่เพิ่นทำการแสดงอยู่ที่บ้านเม็งตำบลบ้านเม็งอำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่นเสร็จเรียบร้อยแล้วเพิ่นก็จะได้เดินทางมาบ้านหนองคูบ้านอีหลาเนาะค่ะพี่น้องค่ะน่าจะมาถึงตอนเช้าๆค่ะหรืออาจจะถึงบ่ายๆของวันที่30เนาะค่ะแล้วก็ทำการแสดงตอนแลงค่ะตอนเช้าก็แห่กองกฐินเข้าวัดเพื่อที่จะไปทอดอยู่วัดเนาะค่ะพี่น้องค่ะสำหรับผู้ใดว่างเนาะค่ะก็เดินทางไปบ้านอีหลากันค่ะพี่น้องไปบ้านหนองคูเนาะค่ะพี่น้องไปบ้านหนองคูนี่จังหวัดศรีสะเกษเนี่ยแหละค่ะบ้านของอีหลาอุ๋งอิ๋งเพื่อที่จะไปร่วมทำบุญกับบ้านอีหลาเนาะค่ะไปทำบุญกับอีหลาก็ครอบครัวของอีหลาค่ะพี่น้องค่ะไปให้กำลังใจของอีหลาแล้วก็สาวน้อยเพชรบ้านแพงที่จะทำการแสดงในคืนวันที่30เนาะค่ะเราไปแห่กองกฐินเข้าวัดกันค่ะพี่น้อง ค่ะผู้ใดอยู่ไกลก็อย่าลืมไปให้กำลังใจเด้อค่ะ ค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ค่ะป้าแขกก็ขอฝากไว้ส่ำนี้ก่อนก็ขอขอบคุณหลายๆสำหรับผู้ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับป้าแขกเด้อค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ